กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ และบรรยากาศในวันนี้นะครับ ผมต้องขอพาท่านผู้ชม กลับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ครับ ผมไปเจอเหรียญวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งก็คือนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมทำไมถึงเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ เนื่องจากว่านะครับข้อมูลหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง พอเข้าใจนะครับนี่คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับตั้งแต่ได้บวชอุปสมบทตั้งแต่ปีนะครับพศ 2514 นะครับที่วัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยครับท่านก็เห็นว่าหลวงพ่อทองนะครับพระทองเป็นพระที่เงียบสงบเป็นพระที่ว่านอนสอนง่ายนะครับ ท่านก็เลยเมตตานะครับรับเป็นศิษย์นะครับ อยู่หลวงพ่อคูณนะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อคูณท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆนะครับ สอนกรรมฐานนะครับ สอนทำสมาธินะครับ สอนการทำยันอักขระเลขยันต่างๆ วิชาอาคมต่างๆนะครับ ได้สอนให้นะครับหลวงพ่อทองจนหมดสิ้นนะครับ <coughs> นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ จนมาถึงในช่วงประมาณปีพศ 2517 นะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยฮะท่านก็มองได้เห็นแล้วว่านะครับหลวงพ่อทองเนี่ยครับ มีวิชาอาคมที่เก่งกล้าแล้วนะครับ มีการฝึกสมาธิที่แน่วแน่แล้วนะครับ และหลวงพ่อคูณท่านก็มั่นใจในวิชาอาคมของหลวงพ่อทองนะครับ ท่านจึงได้ให้หลวงพ่อทองนะครับเริ่มนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านนะครับ ตั้งแต่ในปีพศ 2517 เป็นต้นมานะครับ และนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการนะครับจารอักขระเลขยันต์นะครับ ในวัตถุมงคลของท่านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นต่างๆนะครับ รวมถึงเหรียญที่ดังๆ ราคาหลักล้านณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นนะครับลายมือที่มีรอยจารนะครับ ในเหรียญราคาหลักล้านของหลวงพ่อคูณในปีพศ 2517 นะครับ เป็นต้นมานะครับ ราคาสูงๆเนี่ยที่มีรอยจารนะครับ ส่วนมากนะครับท่านผู้ชมเป็นลายมือของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เพราะว่าหลังจากปี 17 เป็นต้นมานะครับ หลวงพ่อคูณท่านก็ให้หลวงพ่อทองเป็นคนจารอักขระเลขยันต์ให้นะครับ จึงไม่แปลกใจนะครับว่า เหรียญหลวงพ่อคูณต่างๆที่มีรอยจารจำนวนมากเลยครับ ก็มี ลักษณะ ตัวอักขระเลขยันต์ นะครับ เป็นลายมือของหลวงพ่อทองนะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ หลวงพ่อคูณไปไหนนะครับ ท่านก็จะพาหลวงพ่อทองไปด้วยนะครับ ท่านจะเป็น พระลูกศิษย์ คนโปรดของท่านนะครับ ท่านไปโน่นไปนี่ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ ก็พาหลวงพ่อทองไปด้วยนะครับ แล้วก็จนได้กลับมาอยู่ที่วัดบ้านไร่นะครับ ช่วยพัฒนาวัดบ้านไร่นะครับ จนมาถึงช่วงในยุคปีพ.ศ. 2533 นะครับ ท่านก็ได้เห็นแล้วว่าลูกศิษย์ของท่านเป็นพระที่มีความรู้ความสามารถมี เป็นพระดีนะครับ ท่านจึงได้ ให้หลวงพ่อทองนะครับ ไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับ ไปหาปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่เงียบๆสงบนะครับ และไป โปรดญาติโยมนะครับ ในถิ่นทุรกันดารและเป็นพื้นที่เงียบสงบสปายะนะครับ ที่นั่นก็คือวัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 นะครับ แต่ถึงยังไงก็ดีนะครับ หลวงพ่อทองไปอยู่ที่นั่นนะครับ หลวงพ่อคูณท่านก็ยัง นำเหล็กจารแล้วก็ วัตถุมงคลต่างๆไปให้ลูกศิษย์ท่านจารให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ท่านยังให้หลวงพ่อทองช่วยทำ จารตะกรุดช่วยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ นี่คือจึงได้ สรุปได้ชัดเจนนะครับว่า ทำไมหลวงพ่อทองถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ ตั้งแต่เริ่มบวชก็อยู่กับหลวงพ่อคูณแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ได้รับการถ่ายทอดวิชา อาคมต่างๆจนหมดสิ้นนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอยังเป็น คนหลักนะครับที่ช่วยหลวงพ่อคูณทำวัตถุมงคลต่างๆออกมาจำนวนมากนะครับ นี่แหละครับหลวงพ่อทองนี่แหละครับเป็น โอ้โหหัวใจสำคัญเลยครับที่ช่วยจัดสร้างวัตถุมงคลจัดทำปลุกเสกด้วยนะครับ หลายเหรียญเลยนะครับ ผม และอ่ะทีนี้ครับมาถึงเหรียญที่ผมถืออยู่ในมือนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อคูณท่านก็ได้อนุญาตนะครับให้หลวงพ่อทองนะครับท่านออกเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อนะครับวันที่31สิงหาคมปีพ.ศ. 2554นะครับหรือนับ จำนวนปีก็ เมื่อ12ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ จำนวนการจัดสร้างนี่ก็นะครับมีเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม เหรียญที่ผมถืออยู่ในมือผมเอาเหรียญที่ผมมีก่อนนะครับ นี่คือเหรียญ เป็นพิมพ์บล็อกคิงยนต์นะครับทำไมถึงต้องเรียกว่าบล็อก พิมพ์บล็อกคิงยนต์ครับ เนื่องจากว่ามีสัญลักษณ์ตัว K ตรงนี้อยู่นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตัว K นะครับและเป็น ยันตัวนะนะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นกำกับพระคาถายานะยาซึ่งเป็นคาถาที่ หลวงพ่อคูณท่านใช้กำกับวัตถุมงคลของท่านนะครับแล้วก็มีหัวใจธาตุสีนมาพทะนะครับอันนี้คือเป็นบล็อกคิงยนต์นะครับ ซึ่งบล็อกคิงยนต์เนี่ยนะครับ จะจัดสร้างขึ้นนะครับจำนวน 10,000 เหรียญนะครับ 10,000 เหรียญเนี่ยนะครับยังแยกออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือ 5,000 เหรียญ และอีกส่วนหนึ่งอีก 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญส่วนแรกนะครับ จะมีโค้ดพิเศษนะครับ ไหมฮะมีโค้ดพิเศษจำนวน 5,000 เหรียญนะครับ และไม่มีโค้ดพิเศษอีก 5,000 เหรียญนะครับผมด้านหลังก็จะมีตัว K นะครับ 10,000 เหรียญตรงนี้นะครับหลวงพ่อ จะจัดสร้างไว้สำหรับ ให้เอาไว้แจก ประชาชนที่ไปร่วมทำบุญ นะครับ ไปร่วมทำบุญนะครับ ทอดพระป่าทอดกฐินอะไรต่างๆนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ ไว้ให้นะครับ ทาง ศูนย์รถยนต์ อีซูซุคิงยนต์นะครับเอาไว้แจกสำหรับลูกค้านะครับ นี่นะก็เป็นส่วนหนึ่งของบล็อกคิงยนต์นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ผลิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็จะเป็นบล็อกยัน8นะครับ บล็อกยัน8เนี่ยข้างหลังจะเป็นยันครับซึ่งผมไม่มีเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถ search หาข้อมูลได้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนนั้นจะเป็นจัดสร้างจำนวนเยอะพอสมควรนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยคือก็เป็นการนะครับ จัดสร้างนะครับเพื่อนะครับ นำเงินนะครับมาจัดสร้างอาคาร ศาลาการประเรียนนะครับของวัดหลวงพ่อนะครับ โอ้โหนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยคมมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีออกโค้ดพิเศษนะครับ เหรียญคมเหรียญสวยมากนะครับ ผมได้เหรียญนี้มาก็เมื่อช่วงประมาณปีพ.ศ. 2000 ก็ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่าปีไหนนะครับจากพี่ท่านหนึ่งพี่เขาไปทำบุญมานะครับก็เลยได้เหรียญนี้มา คือพี่เขาก็ให้ผมมานะครับด้วยความเสน่หานะครับ <laughs> ผมนี่ไม่เคยลงทุนสักอย่างมีแต่ขอเข้ามานะครับ แต่ก็ได้เหรียญดีมานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็สนนราคาการเช่าหากันอยู่ก็ราคาหลักหลายพันนะครับ บางเหรียญบล็อกสวยๆหน่อยเขาจะมีบล็อกนิยมนะครับบาง ลูกศิษย์บางส่วนก็นิยมบล็อกคิงยนต์นะครับ บางส่วนก็นิยมเป็นบล็อกยัน8นะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญ เนื้อบนๆนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำเนี่ยปูเหรียญราคาสูงมากนะครับเหรียญหลักหมื่นหลักถึงหลักแสนนะครับตอนนี้ครับ และผมเชื่อว่านะครับอีกไม่นานเหรียญรุ่นนี้จะกลายเป็นเหรียญอีกหนึ่งตำนานนะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่านะครับเหรียญหลวงพ่อทองเนี่ยครับใช้แทนวัตถุมงคลเหรียญของหลวงพ่อคูณได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อคูณมาจนหมดนะครับ และท่านยังเป็นนะครับน้ำพักน้ำแรงในการจัดทำวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณมาโดยตลอดนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของเรื่องราวของวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโล ซึ่งเป็นศิษย์เอกนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับ และหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปในวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับ ไม่มีวัตถุประสงค์อื่นใดนะครับ ไม่ได้ขายพระเพียงแต่นะครับ มาเพื่อเผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์ และศึกษาวัตถุมงคลร่วมกันนะครับ ท่านไหนที่มีข้อเสนอแนะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมยินดีที่จะรับฟังทุกข้อเสนอแนะและทุกความคิดเห็นครับ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ